แม่ ใส่เสื้อสีฟ้าตรงกันเลยวะ
ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่เบลจะต้องเดินทางกลับหนองบัวลำภูเนาะทุกคนก็กลับไปเยี่ยมญาติด้วยพาแม่ไปหาหมอด้วย วันนี้ก็ว่าจะพาแม่ขึ้นเครื่องไปนะ ก็คิดว่ามันจะดูสะดวกสบายแล้วก็รวดเร็วที่ว่าเราไม่ต้องนั่งรถนานๆไง ก็เลยว่าจะพาขึ้นเครื่องแม่เองก็ไม่เคยขึ้นเครื่องนะทุกคนแกนั่งแต่รถไฟอย่างที่เบลบอก ถ้าไม่จำเป็นแกก็จะไม่นั่งเลยรถทัวร์ก็จะนั่งแต่รถไฟอย่างเดียว แต่ว่านั่งนานๆสำหรับคนที่แบบว่าเป็นเกี่ยวกับสะโพกอย่างเงี้ย มันนั่งนานมันก็ค่อนข้างลำบากเนาะเบลก็เลยตัดสินใจจองตั๋วเครื่องบิน แล้วก็พาแม่บินไปที่หนองบัวลำภูกันเลย เบลเผื่อเวลาไว้เยอะมากเลยนะทุกคนเบลแพ็คของอะไรเรียบร้อยก็บอกน้องชายว่าให้น้องชายจัดการไปส่งให้แล้วคราวนี้เบลก็เลยยังไม่ได้นอนเลยนะทุกคนเบลนอนถึงประมาณตี 3ได้ละมั้ง
เบลแพ็คของตี 2เนาะก็นอนไปชั่วโมงหนึ่งแล้วก็มาตี 3น้องชายตี 3 ครึ่งเนี่ยแหละทุกคนน้องชายกับพ่อก็ออกมาแล้ว ก็มารับกัน เราเผื่อเวลาไว้เยอะมากเลย เพราะว่าเรากลัวว่าจะหลงทางนู่นนี่นั่นเนาะก็เลยพากันออกมาตั้งแต่ตี 3 ครึ่งพอมาถึง สุราษฎร์ก็ประมาณตี 5นะทุกคนแต่ว่าสนามบินยังไม่เปิดให้เช็คเอาท์เช็คอะไรเลย แต่ว่าเราคิดว่าเราก็น่าจะถึงเร็วกว่าเวลาเพราะว่าเผื่อเวลาไว้ก็ดีไง เพราะว่าแม่เราก็เดินช้าไงทุกคนจะเร่งรีบวิ่งก็ไม่ได้เนาะคุณแม่เบลมาถึงสนามบินก็คือตื่นเต้นมากทุกคนขอเข้าห้องน้ำก่อนเลยแกตื่นเต้น ตื่นเต้นไม่ไหวไม่เคยขึ้นเครื่องเนาะเป็นครั้งแรกกับการที่ได้ขึ้นเครื่องบิน เบลครั้งแรกก็เหมือนกัน เวลาที่เบลขึ้นทำอะไรครั้งแรกเนี่ยก็จะแบบตื่นเต้นใจเต้นตุ้มๆต่อมๆเหมือนกันนะแม่ก็คงจะรู้อารมณ์เดียวกัน แล้วก็ความรู้สึกเดียวกัน น้องชายกับพ่อก็ตื่นแต่เช้ามาส่งเลยเมื่อวานเมื่อคืนก็ไม่ได้ไปกรีดยางนะทุกคนก็มารอไปส่งเรา แต่ว่าก็ให้น้องชายกับพ่อกลับไปก่อน เพราะว่าเบลก็เช็คอินอะไรเรียบร้อย แล้วก็ เจ้าหน้าที่เขาก็เอารถเข็นมาให้แล้วเขาก็จะเข็นไปส่งข้างในนะทุกคนเขาอาจจะไม่ได้เข็นไปส่งข้างในหรอกเบลเข็นไปเองแล้วก็ให้น้องอนากับน้องอดินจับมือกันเดิน มันก็ไม่ใหญ่อะไรมากนะทุกคนที่สนามบินสุราษฎร์ก็คือก็เดินเข้าไปแป๊บเดียว พอเราเดินเข้ามาก็บรรยากาศข้างในก็เขาก็กำลังก่อสร้างกันอยู่นะ ก็จะคงจะเป็นสนามบินใหญ่ๆเลยแหละเขาก็กำลังทำอยู่เนาะ ก็กว้างขวางสวยมีเนื้อที่เป็นพันๆไร่เลยแหละทุกคนสวยงามมากสนามบินสุราษฎร์เด็กๆก็คือ enjoy กันมากทุกคนไม่ดื้อไม่ซนเลย พูดอะไรก็ฟังบอกให้จับมือกันเดินก็จับ แต่ก็ยังดีที่แบบว่าสนามบินเขามีรถ เข็นให้ด้วย แล้วก็เขาก็ถามเราว่าเวลาจะลงเครื่องเงี้ยคือจะรับรถเข็นไหมก็เวลาลงเครื่องปุ๊บก็จะมีคนมารับเรารับแม่เข็นไปส่งข้างในได้ด้วยเลย แม่ก็คือเข้าห้องน้ำรอบที่2แล้วทุกคนขึ้นมาเช็คอินออกมาตรวจ เขาเรียกอะไรตรวจผ่านคนเข้ามาตรงนี้จะมานั่งเข้า gate ใช่ไหมแกก็เข้าขอเข้าห้องน้ำอีกแล้ว <laughs> ก็เลยได้พาเข้าห้องน้ำแบบนี้เด็กๆก็วิ่ง enjoy จับมือกันไปแล้วก็ดีดามาก เด็กๆ2คนก็คือ joy สุดๆ ขอแค่ได้เดินทางอ่ะชอบมากไม่รู้เป็นอะไรชอบเดินทาง ตอนที่เบลเช็คอินเข้ามานะทุกคนเขาก็บอกว่าให้เราอ่ะนั่งแยกกัน คนที่เขาเจ้าหน้าที่เขาบอกให้เช็คอินนะเขาบอกว่าให้เรานั่งแยกกัน แต่ว่านั่งในพื้นที่ใกล้ๆกัน แต่ให้แม่น่ะ ไปนั่งข้างหน้าแล้วก็เบลกับเด็กๆนั่งเนี่ยตรงเนี้ยข้างหลังแม่เขาก็ให้นั่งแบบนี้ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะเบลก็งงเหมือนกันทำไมไม่แบบจองให้มันแบบว่าติดกันเลยหรือเปล่าหรือว่ามันมีคนนั่งอยู่แล้ว แม่ก็ได้นั่งข้างหน้าเบลกับเด็กๆก็ได้นั่งข้างหลัง ตอนที่นั่งขึ้นเครื่องมาทุกคนเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าให้เราอะไปเข้าไปใน gate ใช่ไหมพอเข้าไปใน gate น่ะก็จะมีเจ้าหน้าที่มาเข็นแม่เบลอะ ลงไปข้างล่าง แล้วก็ต้องไปนั่งรถบัสแล้วก็ไปขึ้นบันไดด้วย แต่ว่าแม่ก็ทำได้นะทุกคนแต่คนที่เขาเป็นจุดบริการน่ะ เจ้าหน้าที่เขาก็คือให้เราไปก่อนให้แม่เขาก็จะเข็นแม่ไปก่อน แล้วก็ให้เบลกับเด็กขึ้นไปนั่งก่อน ให้แม่นั่งเรียบร้อยปุ๊บแล้วก็ให้ผู้โดยสารท่านอื่นมาขึ้นรถบัสพอขึ้นรถบัสเสร็จปุ๊บเขาก็ขับไปใช่ไหมเขาก็เลยบอกเราว่าให้แม่น่ะอยู่ตรงนี้ก่อนให้เขาลงหมดก่อนเดี๋ยวเขาจะเอารถวีลแชร์มารับ พอเอารถวีลแชร์มารับก็ให้ขึ้นบันได ทุกคนเขาก็จะขึ้นบันไดไปเลย แม่ก็พยายามขึ้นช้าๆแต่แกก็ทำได้นะทุกคนแกก็แบบว่าพยายามยกขายกขาขึ้น แต่ก็เจ้าหน้าที่เขาก็ช่วยอยู่เนาะก็ขึ้นได้นั่นแหละ ก็พอนั่งขึ้นเครื่องบินได้ปุ๊บใช่ไหมก็มานั่งบนเครื่องบินนี่แหละบรรยากาศบนเครื่องบินก็ประมาณนี้เลย วิวบรรยากาศก็คือสวนปาล์มสวนยางเขียวขจีสวยงามมากจังหวัดสุราษฎร์แล้วก็มีท้องทะเลอันกว้างใหญ่นะทุกคนโอ้สวยงามจริงๆทะเลที่สุราษฎร์ก็มีเหมือนกันนะ สวยงามมากเลยเบลก็อยากไปเที่ยวเหมือนกันเนาะแต่ว่าไว้โอกาสหน้าดีกว่า บินมาได้สักชั่วโมงหนึ่งเขาก็จะ landing ลงจอดแล้วนะทุกคนกัปตันเขาก็จะประกาศพูดอะไรไปก็ไม่รู้แล้วก็เขาก็จะ ลงจอดที่ดอนเมืองเขาบอกว่าลงจอดที่ดอนเมืองเบลก็จองจาก สุราษฎร์มาดอนเมือง พอจากดอนเมืองก็ต่อไปที่อุดรธานี เพราะว่าจังหวัดหนองบัวลำภูไม่มีสนามบินค่ะ เราก็จะไปที่อุดรธานีแล้วก็ให้พี่เขยกับพี่สาวมารับเอาเนาะทุกคน ตอนที่แม่อยู่บนเครื่องก็คือ แกก็ตื่นเต้นเนาะก่อนเครื่องมันจะขึ้นอ่ะเบลก็ยื่นมือไปจับมือแม่อยู่นะว่าแม่กลัวไหมแกก็บอกว่าตื่นเต้นนิดหน่อยเนาะ <laughs> เพราะว่าเราไม่เคยขึ้นใช่ไหมล่ะ มันก็เป็นธรรมดาแหละ เพราะว่านั่งสายการบินเนี่ยคือวันนี้เขาขับเครื่องบินก็คือดีมากเลยนะทุกคนมันไม่แบบว่ามันไม่มีหลุมอากาศเยอะๆ แล้วก็เวลาขึ้นไปก็นิ่มๆดี มันก็จะไม่ตื่นเต้นมาก แต่ถ้ามีหลุมอากาศเยอะๆก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะทุกคนเบลยังตื่นเต้นเลยเวลาที่มันตกหลุมอากาศมันตื่นเต้นมันน่ากลัวเนาะ พอลงเครื่องจากดอนเมืองเนาะทุกคนเราก็ลงมาที่ดอนเมืองก็จะมีเจ้าหน้าที่มาเข็นแม่ไปส่งที่จุดรับกระเป๋า แล้วก็เขาก็จะไปส่งเราต่อที่ตรงที่เช็คอินไปอุดรเขาก็บอกแบบนี้เขาก็ถามเขาว่าไปส่งได้ไหมเขาก็บอกว่าไปส่งได้ พาไปรับกระเป๋าแล้วก็เข็นแม่เบลไปส่งที่จุดเช็คอินชั้น 3 จากดอนเมืองไปอุดรนะทุกคน ก็พอมาถึงตรงที่เช็คอินใช่ไหมก็แวะเติมพลังกันก่อนเบลก็ไปเดินหาร้านซื้อข้าวเนาะก็มีร้านขายข้าวแกง50 บาท 2 อย่างก็เลยจัดมา 3 กล่องให้เด็กๆแบ่งกันกินแล้วก็เบลกับแม่คนละกล่องเพราะว่าเด็กๆซื้อมาคนละกล่องก็กินไม่หมดแน่นอนค่ะ มันหลายโพด <laughs> ขนาดนี้กินไม่หมดเบลยังได้ช่วยเลย กระเพาะลูกก็ยังไม่ใหญ่มากเนาะแต่ว่ากระเพาะแม่ก็คืออุ้ยกว้างว่าเป็นลานสนามบินพุ่นละจ้า <laughs> นั่งกินข้าวเติมพลังกันตรงนี้นะทุกคนก็รอเครื่องไปกันไปยาวๆเลยเพราะว่าเบลจองแบบว่าตั๋วที่มันถูกที่สุดใช่ไหมมันก็จะมีแค่ตอนเช้าแล้วก็บินอีกทีก็ประมาณทุ่มหนึ่งนู่นแหละก็จะนั่งเล่นรออยู่ตรงนี้แหละเพราะว่าถ้าเรานั่งรถทัวร์ก็คือเราก็นั่งกันไปยาวๆก็ใช่อยู่แต่ว่านั่งรถนานๆก็ไม่ไหวสงสารลูกเพราะว่าถ้าอยู่ตรงนี้ก็คือเราก็ยังมีที่วิ่งเล่นใช่ไหมมีอันนู้นนี่ให้เราดูเนี่ยแหละนั่งไม่ได้ไปแบบไปออกแดดออกนู่นอะไรหรอกก็คือมันก็โอเคแหละแต่ถ้าเบลนั่งจริงๆเบลนั่งรถทัวร์นะทุกคนแต่ถ้าตัวเบลเองนะถ้าแม่แบบว่าโอเคก็คือแบบถ้าแกสามารถเดินได้หรือว่าจะพานั่งรถไฟแบบตู้นอนนะแต่ว่ามันต้องขึ้นต้องลงมันต้องมีคนคอยบริการอะไรเงี้ยเบลทั้งลูก2คนกับแม่อีกคนก็กลัวว่าแกจะไม่ไหวก็เลยลองเครื่องบินดูก่อนว่าแกจะโอเคหรือเปล่าก็โอเคแหละเพราะว่าเขามีรถวิวแชร์ให้มีคนเข็นถือว่าตอนที่ไปเช็คอินเข้า gate ไม่มีคนเห็นเบลก็เข็นเองค่ะ
นั่งกินข้าวกันเสร็จเบลก็หามุมที่มันใกล้ๆห้องน้ำนะทุกคนวันนี้แม่เบลเข้าห้องน้ำ3รอบแล้วคือกินข้าวเสร็จแกก็บอกว่าอยากจะไปเข้าห้องน้ำโอ้ยตื่นเต้นไม่ไหวจ้ะเข้าห้องน้ำเก่งเข้าห้องน้ำดู
<laughs> เราก็พาแม่ไปนั่งแบบว่าตรงที่มันใกล้ๆห้องน้ำมันก็จะมีที่ให้เรานั่งเนาะพอนั่งไปนั่งมาน้องอนาก็หลับทุกคนนอนหลับอดินก็หลับนะเบลก็เลยให้นอนแบบว่านอนตรงเก้าอี้นั่นแหละให้นอนเก้าอี้แล้วก็เอาผ้าอะไรมาปูให้ก็ให้นอนแล้วก็ห่มผ้าเปิดแอร์นี่โอ้ยชนิดว่าหนาวหนาวจนต้องหาเสื้อผ้ามาใส่ให้ลูกอะทุกคนโอ้ทุกวันนี้สนามบินเขามีแบบว่าเขาเรียกอะไรหุ่นยนต์มาทำความสะอาดแทนคนเนาะเจ๋งเลยเนาะไม่ต้องใช้คนแบบว่าไม่ต้องใช้คนทำแล้วก็แบบเบาแรงเบางบประมาณไปด้วยแล้วก็ใช้แค่หุ่นยนต์ทำความสะอาดตลอดเลิศเลยอยู่นะพอกินข้าวเสร็จอะไรเสร็จน้องอาดินตื่นนอนกลางวันเนาะนี่ก็ประมาณบ่าย 3แล้วนะทุกคนบ่าย 2แล้วก็พาอาดินมาเดินดูเดินเลาะและหาดูผู้บ่าวไปสละ <laughs> ก็เดินชมใน รอบสนามบินดอนเมืองเขามีอะไรบ้างนะทุกคนก็เดินไปเรื่อยนะพาน้องอดินเดินเล่นเพราะว่าอานาก็ยังไม่ตื่นแม่เบลก็ยังนั่งอยู่เพราะแกไม่เดินนี่ก็เลยให้เบลให้แม่น่ะนั่งเฝ้าน้องอนาแทนจองตั๋วถูกก็แบบนี้เนาะต้องรอหน่อยแต่ว่าพอรอไปสักพักมันก็ถึงเร็วแหละทุกคนทุกอย่างมันเป็นขั้นเป็นตอนถ้านั่งรถทัวร์ก็ อารมณ์เดียวกันนะแต่ว่าถ้านั่งรถทัวร์ก็คือเรามาจากใต้ไงมาจากใต้เรามาจากใต้ตอนกลางคืนใช่ไหมเราก็จะไปถึงตอนเช้าที่ เขาเรียกอะไรหมอชิดพอหมอชิดตอนเช้าก็ไปถึง หนองบัวลำพูน่ะตอนเย็นเลยมันก็จะอารมณ์เดียวกันแหละแต่ว่าก็นั่งรถนานหน่อยเบลว่าลูกเราก็คือมีไหวแน่นอนค่ะพอถึงเวลา 4 โมงเย็นเบลก็ไปเช็คอินอีกรอบนะทุกคนแล้วก็ตรวจบัตรคนเข้าเมืองอะไรนู่นนี่นั่นก็ผ่านเข้ามาใน gate เนาะก็พาเด็กๆกับแม่มานั่งรอใน gate ตอนเดินเข้ามาใน gate ก็ไม่มีคนมาเข็นแล้วนะเขาบอกว่าให้เบลน่ะไปติดต่อเอาคนมาเข็นน่ะที่ช่องอะไรสักอย่างเบลก็ลืมทุกคนมันลืมเบลก็เลยไม่ได้ติดต่อเบลก็เลยเข็นแม่มาที่ gate เองก็เดินชมนู่นชมนี่มาเรื่อยเนาะเด็กๆโดนใจเครื่องดูดฝุ่นอันนี้มากทุกคน
เอาไปเร็วๆๆเอาไปเร็วๆๆอันนี้อันนี้ โอ้มันเลี้ยวแล้วมันเลี้ยวแล้ว <laughs> ไปเดี๋ยววิ่ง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 ตาม <laughs> อย่าไปใกล้มันลูกอย่าไปใกล้มัน เอ๊ะ <laughs> มาแล้วมันมาแล้วนะ ไปไปไปพอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่ทำ ไป
เบลเข้ามาในเกตได้สักพักนะทุกคนก็ถึงเวลาที่เราจะเดินทางไปที่อุดรแล้วก็ขึ้นเครื่องขึ้นอะไร เพราะว่าเราก็ต้องรอว่าให้เขาขึ้นเครื่องหมดก่อน แล้วก็เราก็จะมีคนเข็นวีลแชร์เราขึ้นมาก็แม่ก็ค่อยเดินขึ้นมา เวลาที่เราเช็คอินเขาก็จะบอกเราเสมอว่าให้แม่น่ะนั่งแยก แล้วก็เบลกับเด็กๆนั่งอีกฝั่งเนาะทุกคนก็บินมาถึงอุดรโดยสวัสดิภาพนะทุกคนแล้วก็มีพี่สาวกับพี่
โอ้โอ้แลนแลน <laughs> เออสวัสดีครับอดิน สวัสดีครับ อธิบดีจ้า กอดกอดหน่อยกอดกอดหน่อยกอดกอดหน่อยลูก
ขออนุญาต
อยากบ่อยชิด <laughs> ใส่เสื้อสีฟ้าตรงกันเลยวะ <laughs>
พี่สาวกับพี่เขยก็มารอรับเบลตั้งแต่6 โมงเย็นเนาะทุกคนเบลก็มาลงเครื่องนู้นแหละ2 ทุ่มกว่าจะมาถึงบ้านก็โอ้4-5 ทุ่มแล้ว ใช้เวลาเดินทางจากสนามบินอุดรมาถึงหนองบัวลำภูก็ประมาณชั่วโมงครึ่งเนาะก็คือพี่เขยก็คือเหยียบรถโอ้ยว่ามันนั่งรถเดอะฟาดจ้ะ <laughs> เหยียบเอาเหยียบเอากลับมาถึงก็หิวข้าวมากมาย ทุกคนก็มานั่งกินเบลได้ปลากระป๋องมาแล้วก็จะมากินกับข้าวเหนียวเนาะไม่รู้จะกินอะไรมันมืดแล้วอะไม่ได้ทำกับข้าวเลยก็เลยได้กินปลากระป๋องนี่แหละ กลับมาถึงก็เห็นป้านั่งพับเหรียญโปรยทานอยู่นะทุกคนก็เลยถามว่าป้าจะเอาไปใช้ในงานอะไร ก็มีงานบุญกฐินของบ้านพี่เขยเนาะก็เลยพับเหรียญโปรยทานช่วยกัน อยู่จังหวัดสุราษฎร์ก็คือเดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวฝนตกมาที่จังหวัดหนองบัวลำภูก็คือฝนตกทุกวันทุกคน ฝนก็คือพื้นดินนะก็คือเปียกแฉะมาก คือมันเดินไปก็คือแฉะไปทั้งเท้าเลยทุกคน ฝนตกตลอดทั้งทางเลยตั้งแต่เดินทางจากอุดรมาถึงหนองบัวลำภูก็คือตกไม่หยุดมันก็จะไม่ตกแรงนะทุกคนมันตกแค่แบบว่าเป็นเม็ดเล็กๆฝนปรอยลงมาอะไรเงี้ยคือตกอยู่แค่นั้นแหละ แล้วก็เปียกไปหมดไม่มีแสงแดดเลย บรรยากาศอึมครึมน่านอนมากทุกคน แล้วทีนี้บ้านเราก็คือถ้ามีฝนตกแบบนี้ อะไรจะออกรู้ไหมก็คือเห็ดป่าทุกคน มันก็จะเป็นเห็ดป่าป้าเบลไปขึ้นภูเขานะมาเก็บมาแล้วก็เอามา ต้มไว้ให้นะทุกคนนี่ก็คือเห็ดใครเห็ดตะไคร่เห็ดใครเห็ดใครไม่รู้ฉันกินแล้วนะ <laughs> อร่อยมากทุกคนก็ใส่น้ำปลาเข้าไปโอ้ชนะเลิศมาก ขอบคุณป้ามากๆค่ะ ที่ไปหาของอร่อยมาให้วันหลานสาวไว้กิน กินข้าวอาบน้ำเสร็จก็ขอตัวไปเข้านอนก่อนนะทุกคนเหนื่อยมากๆ เด็กๆก็เหนื่อยกันมาก วันนี้เบลก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วย สวัสดีค่ะ